สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ สี่ มกราคม สองห้าหกเก้า แจ้ง สี่ ข่าวพี่น้องอสมครับ ข่าวที่หนึ่งครับให้กำลังใจพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนะครับ ผ่านพ้นผ่านพ้นช่วง เจ็ด วันอันตรายแล้วนะครับ ก็อสมหลายท่านในช่วง เจ็ด วันอันตรายนี้ก็ได้ทำหน้าที่เฝ้าด่านอยู่เวรที่ด่านบริการชุมชนนะครับ ก็ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ทำให้หลายคนหลายท่านเหนื่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในวันที่ได้ไปอยู่เวรนั้นก็ไม่ได้อยู่กับลูกหลานไม่ได้อยู่กับทีมงานที่มาจากกรุงเทพอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ได้ร่วมสังสรรค์กันในในวันที่อยู่เวรก็ต้องเสียสละเพื่อส่วนรวมก็ให้กำลังใจพี่น้องอสมในส่วนนี้นะครับ ก็หวังว่าผ่านไปแล้วนะครับ ช่วงเจ็ดวันอันตรายครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็คงจะผ่านพ้นไปแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนะครับกำลังใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็แจ้งวันโอนเงินค่าบริการอสมครับ ค่าบริการอสมเดือนละ สองพัน บาท มกราคม สองห้าหกเก้า จะโอนวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ ก็อันนี้ก็นำมาบอกมากล่าวเป็นกำลังใจพี่น้องอสมครับ สู้ต่อไปครับ ข่าวที่สองครับเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมนะครับ ก็นำมาบอกมากล่าววันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเพจสสส หรือว่าเพจสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพนะครับ วันนี้ได้โพสต์ข่าวว่า โมเดลการร่วมทุนลดตายก่อนวัยเห็นผลจริง สสส สานพลังอบจ สิบหก แห่ง ขับเคลื่อนสุขภาวะระดับพื้นที่ลดเสี่ยง เอ็น ซี ดี และก็อุบัติเหตุ ขยายผลเพิ่มอายุ เพิ่มอายุคาดเฉลี่ยไทย อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมในการดำเนินงานนี้นะครับ สสส ปลื้มโมเดลการร่วมทุน ขับเคลื่อนงานสร้างสุขภาวะ มีประชาชนได้รับประโยชน์ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คนเกิดการปรับพฤติกรรมสุขภาพ ลดตายก่อนวัยอันควร ลดป่วย เอ็น ซี ดี ประกาศเดินหน้าผนึกกำลังอบจ.ทั่วไทย ขยายผลการร่วมทุนสร้างเสริมสุขภาพระดับพื้นที่ เพิ่มอายุคาดเฉลี่ยไทย อุดช่องว่าง คนวัยทำงานตายก่อนวัยอันควร เพศชายตายสูงกว่าเพศหญิง จากโรคหัวใจขาดเลือด สี่จุดหนึ่ง เท่า อุบัติเหตุจราจร สามจุดสี่ เท่า นายแพทย์พงเทพ วงศ์วัชรไพบูลย์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพในวงเล็บสสส กล่าวในการประชุมทางวิชาการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พลังขับเคลื่อนสู่บริการสาธารณะที่ดี และมีคุณธรรม โดยสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัด แห่งประเทศไทยว่า ปัจจุบันคนไทยมีอายุคาดเฉลี่ยอยู่อันดับ เจ็ดสิบแปด ของโลก กลุ่มคนวัยทำงานในเพศชายมีอายุคาดเฉลี่ยน้อยกว่าเพศหญิงถึง เก้า ปี สาเหตุจากพฤติกรรมเสี่ยงสุขภาพเช่นอุบัติเหตุทางถนน และป่วยโรคไม่ติดต่อในวงเล็บ เอ็น ซี ดี สอดคล้องกับข้อมูลการตายปี สองห้าหกหก ของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 h i s o ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยสสสร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข พบคนวัยทำงานเพศชายเสียชีวิตจากโรคหัวใจขาดเลือดมากกว่าเพศหญิง สี่จุดหนึ่ง เท่า จากอุบัติเหตุจราจรมากกว่าเพศหญิง เพศชายเสียชีวิตมากกว่าเพศหญิง สามจุดสี่ เท่า โรคหลอดเลือดสมอง เพศชายเสียชีวิตมากกว่าเพศหญิง สองจุดหก เท่า เพื่อลดอัตราตายก่อนวัยอันอันควรและขับเคลื่อนพฤติกรรมสุขภาพในระดับพื้นที่ สสสเดินหน้าสานพลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวงเล็บอบททั่วไทย ขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพแบบมุ่งเป้า โดยพัฒโดยบูรณาการการทำงานร่วมกันในลักษณะ การร่วมทุนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนและสร้างผลลัพธ์ทาง สุขภาพที่จับต้องได้ อันนี้ก็ เป็นข่าวนะครับ พอมีโครงการนี้ขึ้นมา ในระดับอบจนะครับ เสร็จแล้วทุกวันนี้รอพสต ก็ได้โอนย้ายไปอยู่สังกัดอบจจากกระทรวงสาธารณสุขโอนไปอยู่สังกัดอบจเยอะมาก แล้วก็ มีอสมที่เป็นอสมอยู่ใน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่สังกัดอบจ ก็จะได้ดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับการ ป้องกันอุบัติเหตุ ป้องกัน การเสียชีวิตก่อนวัยควรด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็คงจะเกี่ยวพันมาถึงอสมในไม่ช้านะครับ ในอสมที่ อยู่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ย้ายไปสังกัดอบจนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่สองนำมาบอกมากล่าวกันนะครับ ข่าวที่สามครับ เรื่องกู้ สามแสน อสมไม่ต้องหวังแล้วนะครับ เพราะไม่มีการสานต่อนโยบายนี้นะครับ ก็ฟังเสียงจาก คุณอรรถวัฒน์พรหมคุณ เจ้าของช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ ครับ ช่อง YouTube ครับ เขาทำคลิปสั้นๆ พูดเรื่องนี้ ฟังเสียงจากเจ้าของช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ยังมีการโพสต์การแชร์เกี่ยวกับ กู้ สามแสน อสมอยู่ครับ ขอเรียนว่านั่นเป็นเรื่องเก่าครับ นานมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อครั้งนายชัยชนะ เดชเดโช เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ มีนโยบายนี้ แต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนรัฐมนตรีแล้วครับ ไม่มีการสานต่อนโยบายนี้ครับ ปัจจุบันเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ไม่มีนโยบายนี้แล้วนะครับ แจ้งให้ทราบครับ ไม่ต้องหวังแล้วครับ สวัสดีครับ
เรื่องที่สี่ที่มาแจ้งอสมวันนี้ คาดว่ามกราคมหัก ฌกส อสมเท่าไหร่ ซึ่งในวันที่ สิบห้า มกราคม หกเก้า พี่น้องอสมรับเงินค่าบริการอสม สองพัน บาท คาดว่าจะหักเท่าไหร่ อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ ยังไม่ยังไม่ใช่เรื่องจริง เพราะว่าเรื่องจริงนั้นสมาคมชกสสมเขาต้องประชุมกันก่อน ประชุมแล้วก็มีการรับรองก่อน จึงจะทำสมาคมเขาจึงจึงจะทำข่าวออกมา เราก็จะนำข่าวนั้นมาแจ้งพี่น้องอสมอีกว่าหักเท่าไหร่ แต่อันนี้คาดการณ์ว่าจะหักเท่าไหร่ เพราะว่าเราเราดูที่เว็บไซต์สมาคมชกสสม คือในแต่ละเดือนนี่จะมีสมาชิกเสียชีวิตเท่าไหร่นี่ เว็บไซต์สมาคมชกสสมเขาจะบันทึกชื่อเข้าไปนะครับ คือในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เก้า พฤศจิกายน หกแปด จนถึง ยี่สิบแปด พฤศจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกแปด ในช่วงนั้นถ้ามีพี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกชกสสมเสียชีวิต แล้วทายาทก็ไปแจ้งมรณะ ก็ส่งหลักฐานต่างๆ ติดต่อรพสตเพื่อ ให้ทำเรื่อง ขอเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นี่แหละ ก็มีการส่งเรื่อง ที่มีเอกสารครบถ้วนพร้อมจ่ายเงินนี่ส่งเรื่องขอรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์มาถึงสมาคม ส่งเรื่องมาถึงสมาคมในช่วง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด ถึงไม่เกิน ยี่สิบแปด ธันวาคม หกแปด นี่ มีแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด รายนะครับ โดยถ้าเอกสารมาถึงสมาคมเมื่อไหร่ เจ้าหน้าที่เขาก็จะบันทึกรายชื่อเข้าไปในเว็บไซต์สมาคมชกสสมที่จะจ่ายเงินนี่แหละครับ รายชื่อที่จะจ่ายเงินนะ เขาก็บันทึกเข้าไปแล้ว ข้อมูล ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม หกแปด มีรายชื่อผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด รายที่สมาคมพร้อมจ่ายเงินให้นะครับ แต่ว่าก่อนจะจ่ายเงินให้เขาจะเขาก็จะต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุม สมาคมในช่วงต้นเดือนมกราคมก่อน หลังจากนั้นก็จะแจ้งหัก แจ้งให้ธนาคารธกสหักจากบัญชีธนาคารของสมาชิก สิบห้า มกราหลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะโอนเงินให้นี่แหละครับ ซึ่งเดือนนี้คาดว่าจะหักจากสมาชิกหัก สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อการช่วยผู้เสียชีวิตหนึ่งราย เพราะฉะนั้นณขณะนี้ทราบแล้วว่ามีข้อมูล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด รายชื่อผู้เสียชีวิต ก็คูณด้วย สามสิบเจ็ด สตางค์นะครับ หารด้วยร้อยหรือว่า หนึ่งหนึ่งสามแปด คูณ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสามเจ็ด ก็จะเป็นเงินประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หก สตางค์ อันนี้คาดว่าจะหักวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังไม่แน่ ในวันพรุ่งนี้เป็นวันทำการ นะครับ ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ แล้วก็วันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มกราคมเป็นวันหยุดสมาคมเขาไม่ทำงาน ก็ไม่แน่เปิดมาในวันพรุ่งนี้ ห้า มกราคม หกเก้า อาจจะมีรายชื่อที่ทายาทส่งเรื่องถึงสมาคม แล้วยังบันทึกไม่หมดก็มีอาจจะมีการบันทึกรายชื่อเพิ่มเติมเข้ามายอดหักก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ ต้องรอฟังข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง แต่อันนี้เรานำมาประมาณการให้ทราบว่า ถ้าไม่มีการบันทึกรายชื่อผู้เสียชีวิตเพิ่มเข้าไปที่จะจ่ายนะครับ ถ้ารายชื่อผู้เสียชีวิตมีเพียงเท่านี้ หนึ่งหนึ่งสามแปด คนนี่ก็จะหักประมาณ สี่สองหนึ่งจุดศูนย์หก บาทนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องลองฟังข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ก็จะนำข่าวอย่างเป็นทางการมาแจ้งอีกครั้งในประเด็นนี้นะครับ ทั้งหมดคือ สี่ ข่าวอสม สี่ มกราคม สองห้าหกเก้า ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ